ฝรั่งเบลเยียมโดนสาวไทยหลอก 6.5 ล้านบาท สุดท้าย เอาฝรั่งชาวสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาอยู่บ้าน เรื่องราวนี้ป้าแก้วไปฟังของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือมีคนมาเล่านะคะ อยากให้มีคนมี <laughs> ฝรั่งขอความช่วยเหลือ โอ้ยกว่าจะเรียบเรียงถูก เพื่อที่จะให้เขาฟ้องเอาเงินกลับนะคะ หนุ่มเบลเยียมคนนี้ เขาก็ได้รู้จักกับสาวไทย หลังจากที่รู้จักไปมาหาสู่กันแล้วนะคะ เขาจะเกษียณ เขาก็เลยต้องการที่จะมาอยู่กับสาวไทยคนนี้ก็ตกลงกันนะคะ ว่าจะมาสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน เขาก็ทยอยส่งเงินมาก้อนแรกล้านกว่าบาทนะคะ แล้วก็200,000 300,000นะคะ รวมทั้งหมดเป็นเงินกว่า 6 ล้านบาท เกือบ 6 ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะหลังจากเกษียณแล้วจะได้ย้ายมาอยู่แต่งงานอยู่กินกับสาวไทยคนนี้ แต่พอเขาจะเกษียณจริงๆ จะมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้บอกเลิก แล้วก็ไปมีฝรั่งอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ เอาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน แล้วเธอบอกฝรั่งอยากได้เงินคืนไปฟ้องเอานะคะ ด้วยความเจ็บใจคือโดนทั้งหักหลัง โดนทั้งหลอกเอาเงินนะคะ เขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือกับกลุ่มทนายของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อที่จะมาฟ้องร้องเอาเงินคืน ทนายของทีมงานของคุณชัยโทรไปหาผู้หญิงคนนี้ เขาบอกว่าฝรั่งให้ด้วยความเสน่หานะอยากได้ไปฟ้องเอาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทางทีมทนายความเขามีเอกสารหลักฐานนะคะ ว่าเงินจำนวนนี้ที่ฝรั่งส่งมาให้ไม่ใช่ด้วยความเสน่หา แต่เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะส่งมาเป็นเขาเรียกอะไรมาสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เมื่อไม่เป็นไปตามจุดประสงค์คุณต้องคืนเงินให้เขาไม่ใช่คุณเอาผัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ เหมือนลักษณะว่าหลอกเอาเงินจากฝรั่งแก่ แล้วก็พอได้เงินมาเสร็จแล้วก็ไปหาฝรั่งคนใหม่เอาผัวใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านแทนแบบนี้มันไม่ถูกต้อง กรณีแบบนี้มีเยอะนะคะ เพราะว่าด้วยความหัวหมอด้วยความฟังคนอื่นมาเยอะแยะมากมายว่าโอ้ฝรั่งให้เงินนะเป็นเงินด้วยความเสน่หาเขาไม่สามารถฟ้องร้องเอาเงินคืนได้ แต่การที่เดี๋ยวสมัยทุกวันนี้มันมีการแชทนะคะการแชทเอกเป็นหลักฐานอย่างดีว่าเขาส่งเงินตัวนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณใช้จ่าย แต่เพื่อมาสร้างบ้านเพื่อที่เขาจะย้ายมาอยู่ในอนาคตนะคะไม่ใช่ให้ความเสน่หาแต่เพื่อเป็นเขาเรียกอะไรเพื่อมาสร้างครอบครัว เขาสามารถฟ้องร้องคืนได้นะคะสาวไทยนะคะป้าแก้วอยากจะขอร้องเลยใครที่กำลังเมามันที่กำลัง คิดว่าการหลอกเอาเงินจากฝรั่งมาเขาไม่สามารถฟ้องคืนได้ คือกูจะเอายังไงทำยังไงกับเงินก้อนนี้ก็ได้ คือฉันมีฝรั่งหลายคน ฉันจะหลอกเอาของคนนั้นคนนี้มา คุณไม่คิดถึงผู้หญิงไทยด้วยกันที่จะมีแฟนในอนาคต เพื่อที่จะสร้างครอบครัว เรื่องของมึงดิ อะไรประมาณเนี้ย คนพวกเนี้ยเห็นแก่ตัวนะคะ คุณไม่คิดถึงว่ามันจะมีผลเสียอะไรในภายภาคหน้านะคะ คือกูได้อะ กูไม่สนนะ กูทำได้ มึงทำไม่ได้เรื่องของมึงสินะคะ หลายคนคิดแบบนี้ ก็เลยมีเรื่องฟ้องร้องกันแบบนี้ ก็อยากจะดูนะคะ เพราะว่าถ้าคุณชัยฟ้องเอาเงินคืนได้นะคะ จะทำยังไง อย่างมากก็ขายบ้านนะคะ เอาเงินคืนให้ฝรั่ง ก็จะมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง คิดว่าคนแถวบ้านเขาก็คงจะรู้นะคะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร <laughs> ซึ่งป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใคร ก็รอดูผลนะคะ การสมัยทุกวันนี้กรรมมันมาไวนะคะ คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ากรณีแบบเนี้ยมันไม่ใช่เคสแรกนะคะ ผู้หญิงไทยหลอกเอาเงินฝรั่งมีเยอะนะคะ มีมานานนมนะคะ ถึงฟ้องได้มั่งไม่ฟ้องมั่ง หรือเอาแมคโฮนะคะ แมคโฮนะคะ มาทุบบ้านเลยนะคะ ทุบเสร็จเขาบินกลับประเทศเขา มึงจะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะคะ